ค่ะวันนี้คนเมือง channel ก็จะพามาดูเนาะว่านายช่างกำลังทำงานอะไรอยู่นะคะ นายช่างกำลังทำอะไรคะวันนี้
ทำกระเช้าเงิน
กระเช้าเงินเหรอคะ อันนี้เป็นแบบโบราณหรือเป็นแบบทั่วไปคะ
โบราณโบราณ
อ๋อนี่คือการทำกระเช้าโบราณนะคะ อันนี้เรา จะถอดได้ไหมคะ
อ๋อเราจะทำ ถอดได้พอถอดได้
เป็น อันนี้เป็นแบบถอดได้เหรอคะ
ถอดข้างบนนะ
ใช้วิธีการถอดด้านบนเหรอคะ
อ่า
จะทำแบบเป็นสลักใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้เป็นกระเช้าโบราณนะคะ มาดูเนาะนายช่างเป็นกระเช้าของพระอะไรคะ
พระคง
อ๋อพระโครงคง พระคงนี้เป็นพระสายเหนือเนาะ
พระลำพูน
อ๋อเป็นพระลำพูน
พระคงลำพูน
คุณสัสิการครับ
เท่าไหร่คะ
จ่ายแล้วครับ
อ๋อค่ะ
สองวนนะครับสองวน
เป็นพระลำพูน อันนี้ที่ลูกค้ามาทำเป็นเนื้ออะไรคะ
เนื้อดิน
เนื้อดินเนื้อดินกับเนื้อผงอันเดียวกันไหม
ไม่
อ๋อคนละอย่างเหรอคะ
เนื้อดินผสมผง
เนื้อดินผสมผงเหรอคะ เขาเรียกว่าพระคงลำพูนเนาะ
ใช่
อันนี้เป็นเนื้ออะไรคะ
นี่เหรอ อันนี้เป็นเนื้อ เทามั้งเนี่ย เทา
ปกติพระคงนี้มีกี่เนื้อคะ
เทา มีหลายสี
เขามีกี่พิมพ์คะ
ก็คงมีพิมพ์เดียว
อ๋อ มีสีอะไรมั่งคะ
สีขาวพิกุล เหลืองดำ สีเขียวครบ เยอะนะมันแล้วแต่การเผา มันแล้วแต่การเผาอุณหภูมิเท่าไหร่เท่าไหร่
การดูพระคงนี่ดูยังไงคะว่าแท้ไม่แท้ค่ะ
ถ้าดูพิมพ์ไม่เป็นก็ดูเนื้อเก่าไปก่อนนะ
ดูความเก่าเหรอคะ
ก็ ดูความเก่าไปก่อนแล้วก็ พระคงนี่ก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาเนาะโตต้องอ่อนช้อย
โพต้องอ่อนช้อยเหรอคะ
ใช่
เขามีจุดตายไหมคะว่าดูตรงไหนจะดูว่าเป็นแท้เป็นเก๊อะค่ะ
มีเยอะครับมีเยอะ
อ๋อ
มีตำหนิหลายจุดให้ดูเนาะ
อย่างเช่นจุดไหนมั่งคะจุดสังเกต
ใต้ฐานบัวเนาะ
จะเป็นยังไง
ก็จะมีตัวหนอนเล็กๆฝัง
อ๋อใต้ถอนบัว มีตัวหนอนเล็กๆ
ใช่ ใช่ ปลายนิ้วมือ ปลายนิ้วมือนี่จะไม่ชนแขนเนาะ
ปลายนิ้วมือไม่ชนแขน
แล้วก็ ใช่ก็ดูตูด มันจะมีเหมือนเขาเรียก อะไรจำไม่ได้ละ นายช่างก็ไม่ถนัดนะ <laughs> นายช่างก็ไม่ถนัดนะเอาคร่าวๆเนาะ เพราะเราก็เกิดไม่ทันท่านเนาะ อายุพันกว่าปีละ
อ๋อพระคงเป็นพระสายลำพูนนะคะมีอายุเก่าแก่ถึงพันกว่าปีเลยนะคะ
1,300 กว่าปี
อ๋อ1,300 กว่าปี พุทธคุณท่านเด่นด้านไหนคะ
รู้สึกจะเป็นคงกระพันนะ เด่นในทางคงกระพัน
อันนี้เป็นกระเช้าเหรอคะ
เป็นกระเช้า
กระเช้าโบราณแล้วเดี๋ยวในช่างต้องผ่าอีกไหม
ใช่ต้องผ่า
ผ่าแล้วทำสลักด้านบนเหรอคะ
ใช่ถูกต้อง นี่ร้อนอยู่นะ ทำสลักผ่าทำสลักข้างบน ต้องเชื่อมตรงนี้ก่อน
นี่คือการทำกระเช้าโบราณนะคะ แต่ด้านบนในช่างจะทำให้มันถอด ออกได้เนาะ
ใช่ไม่งั้นจะใส่พระไม่ได้นะ คง
เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างที่มีเนาะที่ว่ามันจะถอดแบบไหนนะคะ จะให้ดูเนาะมันเหมือนกับการ ผ่าหวาย อันนี้ใช่ไหมนายช่างที่อันนี้ก็ถอดได้ใช่ไหมจะทำประมาณนี้
ใช่ถอดได้ นี่ถอดได้ถอดได้
อ๋อนายช่างเอาให้ดูหน่อยว่าถอดแบบไหน
หนักแล้ว
เป็นกระเช้าโบราณนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะว่า จุกปิดเปิดมันจะเป็นลักษณะไหนนะคะ อันนี้จะเป็นงาน กระเช้าโบราณเนาะ เหมือนกับงานคล้ายๆงานผ่าหวายนะคะ งานผ่าหวายดูมันเรียบๆแต่มันเป็นงานที่ค่อนข้างยากสำหรับช่างนะ เพราะว่าถ้าใครทำไม่เป็นมันจะไม่เรียบนะคะ อันนี้คืองานผ่าหวายที่นายช่างทำไว้นะ เนี่ยเนียนกริบเลย ถ้าใครเป็นนายช่างใหม่ๆนี่มันจะไม่ค่อยเนียนนะคะ มันจะเป็นตะปุ่มตะป่ำ ต้องรีดแผ่นให้เป็นนะคะ ให้มันโอโอนะ อันนี้มันจะเป็นจุกแบบถอดได้นะคะ ที่นายช่างกำลังจะใส่ เข้าไปกับงานกระเช้านี่เนาะ มันเป็นกระเช้าโบราณ เผื่อลูกค้าจะถอด เข้าถอดออกเปลี่ยนองค์ได้นะคะ งานผ่าหวาย สวยๆนะคะ มันเป็นงานเรียบแต่ว่ามันเป็นงานยากนะสำหรับงานช่าง ถ้าใครทำไม่เก่งมันจะเป็นตะปุ่มตะป่ำเหรอคะในช่าง
ใช่ใช่
เดี๋ยวจะนายช่างจะแกะให้ดูนะคะ ว่าจุกมันสามารถแกะได้นะ น้องๆที่เป็นนายช่างใหม่จะได้ดู จะได้เห็นงานตัวจริงนะคะ นี่ งานนี้มันจะคลาสสิกมาก ลูกค้าสามารถเอาไปเปลี่ยนองค์ใส่อื่นได้อันอื่นได้นะคะ นี่เป็นงานผ่าหวายนะ เป็นเงินแท้ มันจะถอดมาเป็นชิ้นๆนะคะ
ใช่เวลาใส่ก็ใส่ลงไป
มันจะเป็นจุกๆเนาะดูจุก จุกเนี่ยเวลาผ่าต้องให้มันแนบกันนะคะ จะไม่มีช่องไฟเลยนะ นี่แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป แล้วตัวนี้เข้าไป ตัวห่วง มันจะถอดเป็นชิ้นส่วนได้เลยค่ะ
เวลาพลาสติกแตกก็ไม่ต้องได้รื้อกรอบให้มันยุ่งยาก
เราไม่ต้องรื้อกรอบ แล้วก็ทำให้มันดูมันมี option นิดหน่อยนะคะ มันมีรายละเอียดสวยงามเนาะ เราต้องใช้เทคนิค ใช้ศิลปะ ใช้จินตนาการลงไปในงานด้วยนะคะ
อ่า
ค่ะ
แล้ว
อันนี้มีงานกระเช้า
ต้องอัดพลาสติกสวยเลยนะถ้าอัดพลาสติกไม่สวยก็ดูไม่สวยนะ อย่าให้นูนเกินไปอย่าให้แบน มีความนูนหน่อย
สวยมากเลยค่ะในช่าง อันนี้ในช่างก็อัดพลาสติกเองนะคะทำเองทุกอย่าง
ๆใช่
ขอบคุณนะคะในช่าง